I burned my bridges. We were
ช่วงหนังพาชิม สนับสนุนโดยมาม่าราเมงบะหมี่อบไขมันต่ำ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้
และกลับมาในช่วงนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนใจดีช่วงนี้นะครับผมขอบคุณมาม่าราเมงบะหมี่อบไขมันต่ำเส้นเหนียวนุ่ม อร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้
<laughs> เออรู้งาน
ในช่วงนี้เนี่ยพี่จะต้องมาตามหาคนที่พี่บอกว่าเป็นสุดยอดความอินดี้ในเทปนี้ของเราเลย
ค่ะ เป็นวงดนตรี
ถูกต้อง
ที่เขาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์
แน่
เรื่องสุดเขตสะเรดเป็ด
และก็พามาถึงรังรักของพวกเขาเลยทีเดียวนะครับ
เออไม่ใช่ทางรักแล้วกันเป็นคล้ายๆกับออฟฟิศแล้วกัน
<laughs> ลองดูซิว่าเราพามาที่ไหนแหงนดูดิแหงนดู น่า small room
ห้องเล็กๆนี่เอง
ถูกต้องห้องเล็กๆของเขานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนไม่รู้เรามารอเขานานแล้วเขายังไม่มาเลยเดี๋ยวโทรตามเขาดีกว่า
ค่ะ งั้น โอเคอุ้ยพี่แจ็คมีมือถือด้วยเหรอ
มีนี่มีพี่ซื้อมาเมื่อวานนี้เอง กดไงกดได้หน่อยกด
โอ้โหปลดล็อกไม่ได้เลยเนี่ยวู้
หน่อย หาชื่อวงเดอะ
โอ้ยสาวสาวเต็มเลย อ่ะ โทรแล้ว
เหรอ อ๋อโทษครับเฮียครับอ๋อไม่ได้สั่งแก๊สครับวันนี้ขอโทษครับเฮียกดเบอร์แก๊สทำไมกดเบอร์เดอะจัก อ้าวเหรออะไร
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยนัดตั้งนานแล้วนะ
ใครอะคุยกับใคร
คุยกับนักร้องนำนักร้องนำชื่อ น้องแกนเดอะสตาร์
ฮัลโหลแกนนี่นัดตั้งนานแล้วอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไปเจอที่ร้านเลยนะ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวเอาของไปฝากวันนี้ทำของมาฝากด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอเคแค่โน้นนะ
แค่นี้
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านแล้วไปแถวนี้เหรอจัดดิอยู่ติดกับ Small Room เลยไปดิ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยเราออดิชั่นในวันนี้ วันนี้เรามีเพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะ ชื่อวงเดอะจัก มาจากเดอะจักแร้
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเดอะจักเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นให้แนะนำหน่อย
แนะนำตัว
อินดี้วันนี้มีใครกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมแกนครับ กีตาร์ร้องนำครับ
เอาต่อมาครับ
แมวตีกลองครับ
ครับผมยุทธเล่นเบสครับ
โอเคเด้มานั่งกันตรงนี้แล้วก่อนอื่นเลยเราเพิ่งไปทำอาหารญี่ปุ่นมา
ใช่ทำอาหารญี่ปุ่นข้าวกล่องเบนโตะค่ะ
ข้าวกล่องเบนโตะ
ใช่
ก็เลยตั้งใจนี่แหละคนที่ผมจะมาฝาก
ตั้งใจมาฝากถูกต้อง
นี่ชาวแก๊งผมชาวคณะของผมถ้าอย่างนั้นขอมอบก่อนเลยผมต้องบอกว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
ทำไมครับ
หากินที่ไหนไม่ได้จริงๆ
เพราะ
นะเพราะมันมีอยู่กล่องเดียวต้องกินที่นี่ครับไปกินที่อื่นไม่ได้นะครับผม
ครับ
ค่ะ
เปิดมาไม่ต้องร้องว่าโอ้โหตื่นเต้นมันน่ากินอะไร
ไม่ต้องเฉย
ไม่ต้องฮะ
เอาแบบกันเองกันเองเฉยๆกันเอง
เฉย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 เออเฉย
เปิดเลยไหมฮะ
เปิดเลยครับผมเปิดเลย
ไม่ได้สไลด์เหรอ
โอ้โห
ผมไม่รู้
โอ้โห
ผมเห็นแบบญี่ปุ่นเขาต้องมี mechanic นิดนึงผมนึกว่าใช้สไลด์ออก
ครับผม ครับผม ไม่ระบบสไลด์ครับอันนี้เลยอันนี้เปิดเลยครับ
อ๋อครับเปิดเลยนะฮะ เปิดปกติเลยครับ
และข้าวกล่องที่ตั้งใจทำจะแลกกับคำตอบที่ว่าข้าวกล่องของนายสุดเขตคืออะไรได้หรือไม่ โอ้ยกินกันสักขนาดนี้แสดงว่าฝีมือของสองพิธีกร <laughs> ขั้นเทพ
เพลงผมเป็นอินดี้ครับ ผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครครับผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขาย สบายแล้วล่ะกู
มาถึงเพลงที่เป็น original soundtrack ของเรื่องสุดเขตสเลดเป็ดไปยังไงมายังไงถึงเป็นอะไรแค่เธอ get อะไรก็โอเค
อ๋อก็ที่จริงมันเริ่มเพลงนี้จากพี่เชาเขาก็ไปรับบีฟมาจากทางผู้กำกับจากทางพี่ยอดอะไรเงี้ยฮะว่าอยากจะให้ที่ Small Room เนี่ยทำเพลงประกอบภาพยนตร์ให้หน่อยหนังมันจะเกี่ยวกับเด็กแนวนะแล้วมันเป็นหนังตลกนะอยากได้เพลงโจ๊ะโจ๊ะ คือแบบว่าเขาก็ไปรับบีฟทุกอย่างมาแล้วเขาก็คือรู้สึก
ซึ่งตอนนั้นบีฟของทางพี่ยอดบอกว่าอยากให้เดอะลิฟเพนทอยทำ
ใช่
แต่ว่าเขาไม่ว่างตอนนั้นเดอะลิฟเพนทอยไม่ว่าง
พี่ก็อย่าพูดเรื่องนี้สิครับ จริงๆอันนั้นก็มีส่วน แต่ว่าแบบเหมือนประมาณว่าใจหนึ่งเขาก็อยากให้เราลองด้วย
อยากให้ลองดูคือถ้าทำมาแล้วชอบก็ใช้ได้เลย
ใช่เป็นไงได้งานออกมาโอ้โห
สุดยอด
ดังทั่วบ้านทั่วเมือง
นี่แล้วก็เลยเป็นที่มาของเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสุดเขตสเลดเป็ด
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอแก็ตฉันก็โอเค
ทีนี้เรามาตามรอยเมนูที่อยู่ในหนังก็คือข้าวกล่องทีนี้จะกลับมาถามบ้างว่าเดอะจักเนี่ย
ไปเล่นแล้วรู้บ้างไหมว่าในกล่องนั้นคืออะไร ข้าวกล่องนั้นคือเมนูอะไร
ลองนิมิตภาพว่าเฮ้ยเมนูในข้าวกล่องมันน่าจะเป็นอะไรเปิดมามันน่าจะเป็นอะไร
ผมว่านะฮะถ้าดูจากลักษณะนิสัยของสุดเขตแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปิ่นโตวัดครับน่าจะเป็นแบบว่า
พวกจับฉ่ายที่ถวายมาพะโล้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ครับ
อาหารเจมั้งครับ
อาหารเจ
ครับคิดอะไรไม่ออกคือช่วงนี้มันกินเจกันผมก็เลยบอกอาหารเจ
อาจจะเป็นอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยมั้ง อกเป็ด ย่างซอสมะนาวแล้วก็แกล้มด้วยแอสพารากัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรอะ
ได้รอบเดียวครับ
แต่ว่าพูดถึงจริงๆก็คิดไปต่างๆนานาแต่ว่าเราถอมาถึงที่เนี่ยที่ร้านนี้ชื่อว่า Blue Door ซึ่งร้านนี้อยู่ติดกับ Small Room เลย
ใช่ครับ
เป็นร้านที่ชาวศิลปินเราก็จะสั่ง
ฝากท้องเลยฮะร้านนี้แล้วก็ฝากท้องเลย
ฝากท้องแล้วก็เซ็น
ฝากท้องแล้วก็ติดหนี้ด้วย หนี้บาน
แสดงว่าที่นี่ต้องเป็นเมนูอร่อยอร่อยหลายเมนู
ใช่ครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นสเลอก็กินนะ
ครับ
ใช่นะซุปเปอร์เบเกอร์ก็มากิน Tattoo Colour ก็มากิน วงเล็กวงน้อยวง กระจิกกระจ้อยลอยก็กิน
มาหมดครับ
วงแม้กระทั่งวงคนตาบอดข้างในอีกทำไมนึกว่ามากินนะ
ก็มากินครับที่จริงเขากินบ่อยกว่าเราอีกเพราะเขามีตังค์กว่าเราอีก เขามากินบ่อยกว่าเราอีกครับ
ครับผม
ถ้าเทียบรายได้มวลรวมกันแล้วนี่เขามีเยอะกว่าเรามาก
แบบนี้เปิดคณะตลกท่าจะรวยนะครับในแกรน
เอางี้งั้นขอเลยวันนี้ให้คุณเป็นผู้นำแบบพาเราชิมเมนูหน่อ้ยว่า
ครับ ได
ร้านนี้
ร้านนี้ถ้าเป็นคุณ จะต้องสั่งเมนูอะไรบ้าง
จะสั่งอะไร
และเมนูเด็ดของในแกรนมือกีตาร์และนักร้องนำก็คือข้าวมันกุ้งทอดกระเทียมหอมมันกลมกล่อมอร่อยเป็นที่สุด และจานต่อไปข้าวผัดเนื้อเค็มเมนูของนายแมวตีกลองเด็ดตรงที่มีเครื่องเคียงเนี่ยแหละครับ ยุดเล่นเบสกับเมนูแซ่บๆอย่างข้าวผัดต้มยำมันกุ้งแม่จี๊ดจ๊าดโดนใจจริงๆ
อยู่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ คูคูเช็คเช็คกันเข้าไป
ร้านประตูสีฟ้ายังมีเมนูอร่อยๆอีกมากมายที่สำคัญเดินทางมาง่ายมากๆเลยแหละครับร้านอยู่ปากซอยเอกมัย10นี่เอง
ยิ่งดูยิ่งจิกุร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 ิกันแนว
สนับสนุนโดยมาม่าราเมงบะหมี่อบไขมันต่ำเส้นเหนียวนุ่มอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้
และแน่นอนครับผมต้องขออนุญาตเดี๋ยวจ้านี่ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ซิงเกิลกำลังเปรี้ยงป้างเลย
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็มีปล่
ปล่อยมาแล้ว
อยมีเพลงแล้วฮะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่าหลักหน่วยครับ
หลักหน่วย
ครับอันนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดเป็นเรื่องของคนที่อาจจะจนในเรื่องวัตถุเงินทองสิ่งของนอกกายแต่ที่เขาร่ำรวยและมีมากมายกว่านั้นคือความรักครับ
โอ้ย คนบ้า
ฝากไว้ด้วยครับก็หลักหน่วยก็เป็นซิงเกิลที่4 3 เป็นซิงเกิลที่3ครับจากอัลบั้มครับดีของพวกเราครับตอนนี้อัลบั้มเต็มของเราก็วางเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แม่ก็ต้องเรียกว่าอิ่มอร่อยตามสไตล์เรียกว่าของ
อิ่ม
Small Room จริงๆเพราะว่านี่เขา
จริง
recommend นะร้านนี้นะ
ถูกต้องค่ะแล้วเราก็คุยกันมาโหจนถึงแบบว่ารู้ไส้รู้พุงกันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยนะครับหนึ่งคนสำคัญในเรื่องสุดเขตสเลดเป็ดเป็นเจ้าของ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Original Soundtrack ของภาพยนตร์เรื่องนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมเดอะ
จ้า
จ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับและ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับรายการของเราครับต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยค่ะ
ถูกต้องครับและขอบคุณด้วยมาม่าราเมงบะหมี่อบไขมันต่ำเส้นเหนียวนุ่มอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้ นี่นะครับผมวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวลาไปพร้อมกับเดอะจักเลยกันแล้วกันนะครับผมคราวหน้าเราจะพาไปตามติดภาพยนตร์เรื่องไหนพาไปชิมเมนูใดติดตามได้ในรายการของเราที่เดียวครับครัวตัว
ค่ะ ค่ะ
M นั่นเอง วันนี้แจ็คไรเดอร์ครับ
และแพรค่ะ
และก็รวมถึงเดอะแจ็คลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ดาวน์โหลดแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วด้วย
ได้ครับ
ค่ะ
ก็ดอกจัน492567ครับ
ก็ เป็นโค้ดดาวน์โหลดของ
ค่ะ
Small Room นะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นอัลบั้มเราก็กด 03 นะจ๊ะ
สำหรับการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการคุยกันขำๆ facebook.com/jukkaraie นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
ถ้ามันยาก้เกินไปก็
ก็
Search เอา
เย่เย่
search เอาเลยครับ
ใน Google มีหมด
The Just Google วะ
<laughs>